สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 18 นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP แล้วอีห้าของเราก็เรียบร้อย บรรลุไปถึงขั้นระดับ 2 แล้วเนาะการเป็นวิศวะ
ครับผม
วิศวกรวิญญาณ
ก็ฝึกฝนเนาะจนแบบก็เก่งขึ้นมากๆแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ฝั่งอีเฮาเอง ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็น mission ใหม่
ครับ
เนาะว่าต้องไปล่าวงแหวนที่2ก็ถึงเมื่อระดับที่ 20แล้วใช่ปะอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อชั้นอนิเมะเรื่องนี้ใน
อ่า
EP ที่ 18 นะครับ
ตอนที่ 18
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ดีใจอะไรกันนะ
ปิดเทอมเปล่า
เหรอ
เออหรือเปล่าวะ
ไปร้องเพลงกันเถอะ
เป็นไรเก
หวังตงว่าหวีเฮา
ฮะ
มาที่นี่หน่อย
ถูกต้องค่ะเลิกเรียนเสร็จต้องไปร้องเกะ
คนภาคนี้รู้อายุเลยนะ
ฮะไปทำหน้า
หวีเฮา
เหรอ
เรื่องวงแหวนที่สองมีปัญหาไหม
คือไม่มีปัญหาครับ
ก็ดี พวกเจ้าเป็นหัวหน้า ข้าอยากให้พวกเจ้ากลับมาเร็วหน่อย
ครับครับ
ไม่รู้เมื่อไหร่ข้าได้ขึ้นเกาะเทพสมุทรเข้าไปเรียนฝ่ายในบ้าง
เจ้าอวดว่าเป็นอัจฉริยะไม่ใช่เหรอ อัจฉริยะจะกลัวสอบเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่มีวงแหวนที่สองด้วยซ้ำยังกล้าขำข้าอีกนะ อย่าหนีนะระวังให้ดีเถอะ
ตามมาสิ
เห็นยายเท่าโจบอกว่าเรื่องวงแหวนไม่มีปัญหา สาขาอาวุธเตรียมไว้ให้แล้วเหรอ
ใช่แล้ว ข้าเป็นศิษย์สายตรงของสาขาอาวุธเนี่ยหวังตงขอโทษนะข้าต้องปกป้องความลับของพี่เทียน
บอกไม่ได้
จึงต้องปิดบังเจ้ากับอาจารย์
เสี่ยววีเฮาวิญญาณยุทธที่สองของเจ้าคือธาตุน้ำแข็ง พี่จะพาไปแอวบ้านเกิดพี่ที่แดนเหนือของดินแดนเต้าหลัวแต่เจ้าต้องไปคนเดียวนะ ปิ๊งปิ๊ง
ไปแถวแดนเหนือ
วันหยุดครั้งนี้ข้าต้องกลับบ้านเก็บตัวฝึกฝน คงไปเอาวงแหวนด้วยไม่ได้
หวังตงเจ้าคิดถึงงั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย
หลงตัวเอง
เออ
ข้าอยากให้เจ้ารีบไปแล้ว
พรุ่งนี้เช้าข้าไม่ไปส่งเจ้าขึ้นรถนะ
ถ้ากล้าก็ลองดูสิ
รถจริงๆรถไฟมันรถ หวังตงดูเศร้ามากเลย
แล้วเมื่อไหร่รถจะมาหล่อเกิน
โอ้หล่อเกินอ่ะ
มาแล้ว
เกินต้านมากกี่นี้
อีขนาดนี้เหมือนปราสาทดิสนีย์มากเลยอะ
เศร้าใจ
ไม่ต้องเศร้านะลูก
เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก
เดี๋ยวเจอ
ข้าจะกลับมาให้เร็วที่สุด
เอาอ๋อเข้าไป
เข้าไปเหรอ
เอา
ไม่ใช่เพราะอาจารย์โจขอเท่านั้น
ไอ้คนสะพายกระเป๋าไม่ไป
อืม
ระวังตัวด้วยนะ
เออ ความสัมพันธ์
หรือว่าคนละขบวน
ข้าจะระวัง
หรือเขากังวลว่าเขาจะไม่ได้กลับมาวะ
งั้นมั้ง
เออหรือเปล่า อ๋อรถเขามาก่อนพอดี
มันเหมือนเป็นปิดเทอมหรอหรืออะไร
เนี่ย เหมือนจะไม่ได้กลับมาเลย
เออ
เข้าใจอยู่อุตส่าห์ได้เจอเพื่อนแล้ว
อ๋อเปล่าเขา
อาจารย์เสี่ยวหยา
แยกมาละ
ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่เหออาจารย์โจอาจารย์ฟานอุ๋ยเซียวเซียวเข้าไปก่อนนะ
เดิน
พอข้ากลับมา พวกท่านจะต้องประหลาดใจมากแน่ๆให้คนที่เคยดูถูกข้าไม่กล้าหยามหน้าข้าอีก
อ๋อเป็นปิดเทอมใหญ่
กลับมาคือเป็นคนละคน
คนละคน
เพราะว่าจะไปแอวเหนือ
ตกมาทั้งคืนแต่ไม่ได้สักตัว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่แวบหนึ่งข้าเห็นปลาว่ายน้ำไปมาอยู่ใต้น้ำชัดๆเลย
เออแบ่ง
อัศจรรย์จริงๆ
ช่วยช่วย
ปัน
แบ่งปันแบ่งปัน
โอ้โห
แล้วก็เห็นภูเขาหิมะ คืนนี้นอนที่นี่ก่อนนะพรุ่งนี้เช้าเราค่อยขึ้นเขา
คนเดียวด้วยอ่ะ
เดินขึ้นเหนือมา5 วัน 5 คืนแล้ว
โห
โอ้ย อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆ
ภาคเหนือก็จะหนาวเยอะลูก
<laughs> จริง
แดนเหนือพื้นที่ต้องห้ามของมนุษย์อันตรายที่เทียนเมิ่ง
เอา
บ้านเกิดท่านอยู่ที่แดนเหนือ
อืม
แล้วทำไมตอนที่ข้าเจอท่านถึงอยู่ที่ป่าสิงโตล่ะ
เออ
เสี่ยวอีเฮาเจ้านี่จำแม่นจังเบย
หืม เออ
ช่วงที่ผ่านมาที่พี่อยู่ใในห้วงพลังจิตเจ้าพี่รับรู้ได้ว่าเจ้าเป็นมนุษย์ที่เชื่อใจได้
ฮะ
อืม
งั้นจะเล่าเรื่องของพี่ให้เจ้าฟังละกัน
โอเค
อ่ะเล่ามา
ตอนแรกพี่เป็นสัตว์วิญญาณหนอนไหมน้ำแข็งธรรมดาที่เกิดในแดนเหนือหนอนไหมน้ำแข็งเกิดมาพร้อมพลังตบะสองสายคือพลังจิตและน้ำแข็งแต่พลังต่อสู้ถูกจำกัดจากรูปร่างแถมมีศัตรูอย่างแมงป่องหยกเหมันก็เลยบำเพ็ญถึงหมื่นปีได้ยาก
อ๋อ หนอนไหมน้ำแข็งมีพลังตบะคือพลังจิตและน้ำแข็ง
อืม
มีหน้าล่ะพี่เทียนเบิกถึงบอกว่าวิญญาณยุทธที่สองคือธาตุน้ำแข็ง
ส่วนพี่นะต่างจากตัวอื่นๆตอนที่พี่อายุ13ถูกแมงป่องหยกเหมันไล่ล่า
เออ
ยายเวลพี่วิ่ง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 แล้วตกลงไปในร่องน้ำแข็ง
อ๋อ
อุ้ย เอ๋ย เฮ้ยสภาพแต่ยังถือว่าโชคดีเพราะมันทำให้พี่ได้เจอของดี
เออ
นั่นก็คือผลึกน้ำแข็งทมิฬหมื่นปีมีประโยชน์ต่อสัตว์วิญญาณธาตุน้ำแข็งมากเป็นสุดยอดของบำรุงพี่ดูดซับความเย็นผลึกน้ำแข็งทมิฬหมื่นปี
อืม
อะไรน้ำแข็ง
ตอนที่หลับลึกแล้วกลายเป็นสัตว์วิญญาณหมื่นปี พอตื่นขึ้นพี่อยากออกไปแต่หาทางออกไม่เจอ
ชื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง คงไม่ได้มาจากตอนที่หลับฝันทุกวันหรอกนะ
โอ้โห
สำหรับหนอนไหมน้ำแข็งเนี่ยลายสีทองเป็นสัญลักษณ์ว่าพลังตบะเข้าสู่ระดับแสนปี เท่าที่พี่จำได้เผ่าพันธุ์หนอนไหมน้ำแข็งไม่เคยมีใครมีพลังตบะถึงแสนปีเลยพี่น่ะเป็นตัวแรกในประวัติศาสตร์
เออ
คุยหน่อย
เดิน เดินบนน้ำแข็ง อ๋อสเก็ตเหรอไอสเก็ต
มีอีกมีอีกตอนที่พี่เพิ่งไปถึงป่าซิงโตก็ถูกสัตว์วิญญาณแสนปีจับตัวไว้
โอ้ เออเท่ว่ะ
แต่พี่ไม่อยากนั่งรอความตายเฉยๆเลยแผ่ลมปราณไปทั่วใช้ปฐมพลังแห่งฟ้าดินที่มีในร่างกายล่อสัตว์วิญญาณแสนปีในป่าซิงโตออกมาทั้งหมด
อืม
อยากให้พวกมันสู้กันเองพี่จะได้ฉวยโอกาสหนี
เออ
สุดท้ายแล้วแผนพี่พังไม่เป็นท่าสัตว์วิญญาณแสนปีหลายตัวกักตัวพี่ไว้แล้ว
อ่า
เออ
ดูดซับปฐมพลังแห่งฟ้าดิน
ฮะ มันทำเช่นนี้ได้ยังไงโชคร้ายที่สุดเลย
เออฮะตอนที่ลมหายใจพี่กำลังรวยรินในตอนนั้นเองวงแหวนสีทองที่10ก็เกิดขึ้นกลายเป็นสัตว์วิญญาณล้านปีตัวแรกใน
เออ
ถามทางอะ
ประวัติศาสตร์
หาทาง
พี่เลยตั้งชื่อตัวเองว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนมั่ง
น่ารักอ่ะ
คอยหาโอกาสแล้วใช้พลังหลักบรรลุปกปิดลมหายใจแล้วก็หนีแวบออกไป
โอ้
ท่านหนีไม่สำเร็จเหรอ
เฮ้ย พี่หลุดพ้นจากการควบคุมมาได้แต่อายุขัยต้องจบลงเพราะท่านสวรรค์ที่มาโดยไม่ทันตั้งตัว
อืม
โชคดีที่สวรรค์ยังเหลือทางออกพี่คิดวิธีกลายเป็นวงแหวนสติปัญญาได้และได้เจอเด็กหนุ่มที่มีพลังจิตอย่างเจ้าไงเสี่ยว
โห
อืม
อุยฮั่งถ้าเจ้าแข็งแกร่งแล้วต้องแก้แค้นให้ พี่นะจ๊ะ
ข้ามาถึงวันนี้ได้เพราะพี่เทียนเมิ่งคอยช่วยข้าจะตั้งใจฝึกฝนช่วยท่านแก้แค้น
โอ้โหเส้นทาง
อุณหภูมิลดลงเรื่อย
โอ้ย
โอ้เป็นน้ำแข็งแล้ว
ๆแช่แข็งใช้งานไม่ได้แล้ว
โอ้ ที่เขาบอกเป็นที่อันตรายสำหรับมนุษย์ไง
ไปทางไหนต่อล่ะ
โอ้โห
พี่เทียนเมิ่งพี่เทียนเมิ่งเลิกนอนเถอะจากนี้ต้องให้ท่านบอกทางแล้วนะ
บอกทางเหรอบอกทางอะไรพี่ก็ไม่รู้จักที่นี่เหมือนกันแหละ
เอา
อะไรนะพี่เทียนเมิ่งอย่าล้อข้าเล่นสิเราเดินมา8 วันกว่าจะมาถึงที่นี่ถ้าท่านไม่รู้จักแล้วข้าจะทำยังไงอะ
อย่าใจร้อนไอ้น้องอย่าลืมสิว่าพลังจิตพี่แรงกล้าแค่ไปตามทางที่พลังจิตพี่บอกก็จะเจอจุดหมายของเราง่ายจะตายไป
ได้งั้นรีบไปกันเถอะ
ไม่ต้องรีบข้าจะเตรียมความพร้อมให้ก่อนจะถอดเสื้อผ้าออก
เฮ้ยพี่เทียนเมิ่งเดี๋ยวก็หนาวตายสิ
ถ้าไม่ถอดนั่นแหละจะหนาวตายจริงๆ
อ๋อ ก็มีวิธีของเขา
ที่นี่เป็นแค่ชายแดนเขตเหนือที่ที่เราจะไปเป็นใจกลางของที่นี่
เฮ้ยหนาว
อุณหภูมิต่ำจนคิดไม่ถึงเชียวล่ะ
นี่มัน
นี่เป็นคราบที่พี่ลอกออกมาไม่เพียงให้ความอบอุ่นยังพรางลมหายใจได้ด้วย
เฮ้ย
ใส่ข้าว
น่ารัก
เปิดไปเลยเป็นดักแด้
ข้าไม่หนาวแล้วล่ะอากาศถ่ายเทดีด้วยพี่เทียนเมิ่งคราบของท่านไม่เลวเลยแต่รูปแบบมันก็
เท่มากใช่ปะล่ะถูกพี่ตกแล้วอะเด เราเข้าไปใจกลางแดนเหนือกัน
มีขายไหมชุดนี้
จากนี้เป็นต้นไป
เปลี่ยน skin เหรอ
เจ้าต้องเชื่อฟังพี่ทุกอย่างนะไม่งั้นอย่าว่าแต่วงแหวนเลยชีวิตก็อาจจะไม่รอด
ครับพี่เทียนเมิ่งข้าเข้าใจแล้ว
โอ้โหไม่มีใครมาถึงจริงๆตรงเนี้ย
นี่น่ะเหรอใจกลางของดินแดนเหนือ ไม่เห็นอันตรายเหมือนพี่เทียนเมิ่งบอกเลย
ฮะวีเฮารีบเข้าไปหลบหลังหินเร็วไม่ว่ายังไงก็อย่าออกมานะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
มาถล่ม
มาถล่ม
แต่เหมือนมีอะไรขยับ
เนาะมันเสียงอ่ะ
มีเสียงอยู่เนี้ย
เฮ้ย
ออกมาได้แล้ว
อ๋อ
นี่ไง
เกรงขามชะมัด เมื่อกี้ตัวอะไรนะ
นั่นเจ้าอสูรไทฐานหิมะหนึ่งในสามมหาราชันแดนเหนือ
โห
โชคดีที่พลังจิตพี่อำพรางเอาไว้เลยไม่เห็นพวกเรา
สามมหาราชันแดนเหนือเหรอ
โห
เออเงย
อุ้ย
เทพีหิมะน้ำแข็งจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันเจ้าอสูรไทฐานหิมะสามมหาราชันแดนเหนือน่ะ
โอ้โหเจ็บ
โหยเท้า
โหเท้าเนี่ย
พวกมันมีสายเลือดของเทวะน้ำแข็งผู้ปกครองแดนเหนือที่แท้จริง เจ้าอสูรไทฐานหิมะเมื่อกี้เป็นที่สามของสามมหาราชันของแดนเหนือนี่เพิ่งบำเพ็ญตบะบรรลุ200,000
ที่สาม
ปี
200,000 ปียังแค่ที่สามเหรอ แล้วอีกสองตัวจะน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย พี่เทียนเมิ่งท่านพูดซะข้ากลัวเลยสามมหาราชันแห่งแดนเหนือข้าคงไม่ไหว
พี่ที่หนึ่งอย่างนี้สรุป
เอาที่เป็นไปได้หน่อยท่านจะเลือกวิญญาณยุทธที่สองกับวงแหวนให้ข้าเมื่อไหร่
ข้ายังไม่ได้บอกเหรอว่าเป้าหมายแรกในครั้งนี้ก็คืออันดับสองในสามมหาราชันแดนเหนือนั่นไง
ว่าไงนะเฮ้ย
เอา
ตัวอันดับสองเหรอ
ใครอ่ะ ตัวแบบสองคือใคร
จักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันมันจะไม่เขมือบข้าใช่ไหม
จักรพรรดิแมงป่อง
เขมือบอะไรเล่าถ้าทำเจ้าตายแล้วพี่จะได้อะไรจงเดินหน้าอย่างกล้าหาญ
หยกเหมัน เออ
เฮ้ย
พูดอะมันก็ได้ <laughs> แต่พอเห็นภาพแล้วมันแบบมันกลัวไง
ดีนะที่ได้คราบของพี่เทียนเมิ่ง
อืม
อาวุธวิญญาณกลับมาใช้ได้แล้ว
อ่า โอ้โห
อลังเกิน
โอ้โห โอ้
เดินไม่ไหวแล้ว กางเต็นท์พักก่อนเถอะ
หยุดเลยหัววีเฮ้าที่นี่มีสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่ถ้าไปดึงดูดความสนใจมันเข้ามีหวังตายแง่แก่
เฮ้ย อ๋อ เงา
แข็ง
โอ้โหมันโถ
เฮ้ย ไม่เข้าเลย เฮ้ยหนาว
นะเป็นน้ำแข็ง
น้ำก็แข็ง กินไม่ได้อีก
เฮ้ย
ทำไง
กินน้ำกินหิมะ
โอ้โห
ว้าวแสงเหนือสวยมากเลย
โอ้ เธอเก่งจังวะ ผมมีแสงเหนือด้วย โอ้โห
น่าจะมาถูกที่แล้ววีเฮ้ามีบ้านน้ำแข็งซ่อนอยู่หลังกองหิมะนั่นข้าเป็นคนทำไว้เองเจ้าไปจุดไฟหลบหนาวในนั้นได้แล้วข้าจะลอกคราบที่อยู่บนตัวเจ้าออก
เอา
เออ
อืม
ได้
มีบ้านผักด้วย
วีเฮ้าเรามาเริ่มกันเลย
อืม เออเออเออ
อุยเฮาพี่จะกั้นไม่ให้ลมปราณเจ้าออกจากบ้านน้ำแข็ง อย่าทำอะไรเด็ดขาดนะจ๊ะ
อืม
อ๋อ
โอ้โหเป็น
โห mission เนาะ
mission อารมณ์แบบว่าเหมือนมาทำ mission ในการแบบหาวงแหวนที่สองใช่ป่ะแล้วก็มาเที่ยวด้วย
อ่า
<laughs> มาเที่ยวแบบในสถานที่ที่มันแบบว่า
อย่าเรียกว่าเที่ยวเลย
ก็ไม่น่าเที่ยวนะเท่าไหร่นะ
ลำบากขนาดนี้
เออ
ลำบากนะแต่ว่ามันสวยเนาะเป็นแบบน้ำแข็งหมดเลยมันมีแสงเหนือด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงอะเป็นสถานที่อันตรายที่แบบ
ใช่
มนุษย์อะไม่ควรมาตายอย่างเดียวอะไร
ใช่
ตายเถอะจริง
อย่างนี้
แข่งใต้อย่างเดียว
เออ
ๆขนาดแบบของกินที่เอามามันโถกับน้ำก็คือแข็งไปหมดแล้ว
แข็งหมด
อืม
กินไม่ได้จน
เหมือนพอยิ่งแบบว่าเข้าไปใจกลางก็จะยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็โชคดีที่พี่เทียนเมิ่งเนี่ยเขาก็
เออมันจะยิ่งเย็นมากอะเนาะหนาวมาก
เราคราบไป
เหมือน ลอกคราบทำเป็นชุด
เป็นชุดน่ารักมากเลยอ่ะ
เออให้เพื่อความอบอุ่นอะไรอย่างงี้
จริง
ไม่รู้มีขายหรือเปล่าชุดนี้
เออ
<laughs> น่ารักจังเลยนะครับแล้วก็พามาหลบก่อนใน
<laughs> น่ารักมาก
อ่า
ที่ที่แบบเขาทำโพรงไว้ให้เนาะ
เออเขาบอกเคยทำบ้านไว้เล็กๆ
เออเล็กๆไว้ให้แบบหลบหนาวก่อนอะไรอย่างงี้
เอาไว้หลบ แล้วเมื่อกี้เขาทำอะไรนะที่แบบว่าเหมือน
ถอดจิตเหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ถอดอะไรสักอย่างใช่ปะเออ
เออมาถอดอะไรสักอย่างแล้วก็ออก
เออออกไปไหนไม่รู้
ไปสถานสักที่หนึ่งไปตามหาหรือเปล่าไอ้ที่เขาต้องการปะ
เออ เอออาจจะออกไปสำรวจหรือเปล่าเออ
มันคือไอ้ชื่อว่าอะไรนะจักรพรรดิอะไรแมงป่อง
แมงป่องโยกเฮมัน
จักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันเออ
เออเฮมานาก็อันนี้เป็นระดับที่สอง
อ่า
สองของที่เป็นทั้งหมดสามตัวใช่ปะ
สามเออของดินแดนนี้อะไรอย่างนี้เออ
ที่แบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยซึ่งไอ้ที่เห็นก่อนหน้านี้ก็คืออันดับสาม
อ่าไทฐาน
แต่เออใช่ฐานตัว
ไทฐานเออ
เออ
มันเริ่มเลยนะ
เออ
เนาะตอนแรกเห็นก็โอ้โหอีเฮาก็กลัวแล้ว
โห กลัวละ
แถมเดินมารู้อายุอีกก็ต้อง200,000 กว่าปีใช่ปะก็แบบ
200,000 ปี อะไรเงี้ย
โอ้ยแล้วกูมาทำอะไรที่นี่วะประมาณนั้นนะ
แต่ แต่จุดมุ่งหมายของเขาก็คืออันดับสองนี่แหละเอออะไรอย่างเงี้ยก็ได้คิดเลยว่าอันดับหนึ่งใครวะไม่ใช่บอกว่าที่เขียนเมืองเองอันดับ
เออ
ข้าเองคืออันดับ
หนึ่ง
ค่าเอง
หนึ่ง
<laughs> ข้าเองอันดับหนึ่ง
ปรากฏก็คือพี่เดนเบิร์อันดับหนึ่งแล้วก็ใช้อีเฮาเป็นเครื่องมือในการล้มอีที่สอง
เออ
<laughs> เร็วนะ
<laughs>
<laughs> เลวอยู่นะแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไงแต่สุดท้ายก็คือมันก็ส่งผลดี
อ่า
เออ
กับอีเฮาเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมารอดูแล้วว่าวงแหวนที่สองที่ให้มาเนี่ย
เออจะได้จะทำสำเร็จไหมเออ
อ่า
เออแล้วได้มาแล้วมันแบบจะเป็นอย่างไร
อะไรอย่างงี้ คือมันเขาเล่าชีวประวัติเขาด้วยนะ
ของเขาเอง
ใช่
เออ
ว่า
มาอยู่นี้ได้ไงอะไรอย่างงี้เออ
ก็คือเท้าความไปก่อนเขาก็บอกว่าในเมื่อแบบว่าท่านบอกว่าที่เนี่ยเป็นบ้านเกิดของท่านแล้วทำไมท่านไปเจอท่านที่ป่าสิงโตล่ะ
เอออะไร
อืม
เออเขาก็เลยเล่าให้ฟังย้อนว่า
อย่างงี้ เออ
สมัยก่อนนู้นเขาก็เป็นหนอนไหมเออ
หนอนไหมปกติหนอนไหมก็อายุแบบว่าไปไม่ค่อยได้เพราะว่าโดนไอ้แมงป่อง
เออช้าด้วย
แมงป่องเออตาย
นี่แหละ เอออะไรอย่างเงี้ยตามไล่
คอยไล่ตามอยู่
ใช่
ล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอายุอาจจะไม่ยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เหมือนแบบมีวันหนึ่งเหมือน
เออ ใช่ นี่ก็หนีหนี
หนีหนีแล้วก็ไปตกไปในร่องเออน้ำแข็ง
แล้วก็ตกไปในหลุมเออร่อง
เออ
อะไรอย่างงี้แล้วก็ว่าความโชคดีก็ไปเจอไอ้
ผลึก
ผลึกน้ำแข็งอันนั้น
น้ำแข็ง
หมื่นปีอ่า
อะที่มันเออหมื่นปีเขาก็ได้แบบว่าเหมือนไปนอนตรงนั้นเนาะ
ดูซับ
เออดูดซับ
เออดูดซับอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเหมือนพัฒนามาเรื่อยๆอะ
เออ
ใช่
อะไรอย่างงี้
จนเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็มาเจอกับอีเฮาพอดีเนาะที่ในป่าสิงโตเนาะแต่พอดีแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้แหละที่จะแบบว่าผูกกับฉันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ นี่แหละคนเนี้ยเชื่อใจได้เอออะไร
อืม
เออก็เลยแบบว่าเป็นที่มาที่ได้มาเจอกันประมาณ
อย่างงี้ ต้องแก้อะไรต้องแก้แค้นเขาด้วยนี่ของเขาอะอะไรตอนนั้นอะ
แก้แค้นอีพวกนั้นหรือเปล่าอีพวกแมงป่องปะ
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกันไว้
เออที่เขาบอกว่าเหมือนว่าต้องหนีแล้วตอนนั้นเขาเหมือนพอไอ
เออ เออ
พอเหมือนเขาเก่งในระดับหนึ่งเขาก็เลยเหมือนปิดกั้นเลยแล้วก็หนีออกมาอะไรอย่างนี้เออ
ใช่อ๋อที่เขาบอกว่าไปเรียกอีแสนปีมาสู้กันอะไรป่ะ
เออ ใช่ แต่ว่ามันก็แบบว่าเหมือนก็มีบางตัวขวางเขาไว้อะไรอย่างนี้เออประมาณนั้น
ขวางเขาไว้อะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นจังหวะพอดีกันกับที่ปิดเทอมใหญ่พอดีเนาะอะไรอย่างงี้ทุกคนก็แยก
อืม
แยกย้ายกลับบ้าน
ย้ายกันไปก็ไปล่าวงแหวนที่2ของตัวเองอะไรอย่างงี้แต่ว่าฝั่งของหวังตงนี่คือดูเศร้ามากเลยนะ
กลับบ้าน อืม
อืม
เศร้ามากมันไม่รู้ว่านี่คิดอยู่เขาแบบกังวลหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะได้กลับมาหรือเปล่าอะไรปะอารมณ์แบบเหมือนพอลงมาแล้วได้เจอเพื่อนมันผูกพันเนาะ
เออ
ใช่
พอเราต้องจากกันมันก็เลยแบบว่า
อืม
เศร้าๆหน่อยอะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราดูกันต่อแล้วกันว่าใน EP หน้าสุดท้ายแล้ว mission ครั้งนี้ของอีเฮาจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม
อืม
mission กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 18 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ที่นึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ